สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารับชมขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า นะครับ กรุงเทพยะลานะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ขบวนรถล่าช้าแค่ สิบ นาทีนะครับ จึงทำให้มาถึงที่บ้านคูบัวนี่ท้องฟ้ายังไม่มืดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ใกล้จะถึงสถานีบ้านคูบัวแล้วนะครับ มาถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ น่าจะมาเร็วตั้งแต่เปิดการเดินรถเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ วิ่งเร็วด้วยนะครับ จี เอ นะครับ สี่ห้าสองห้า ทำขบวนนะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ